สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ เอ็ม
ซี
ซี
พาซ่า
ภาษา ปัญญาอ่อน ก็
ได้ครับ
เราดูในคลิปท่านผู้ชมเราดูในคลิปต่างประเทศอะไรเงี้ยเห็นพวกคนฟิลิปปินส์น่ะ
พวกลาว
ฟิลิปปินส์เขากินเออแต่ก็
เหรอ
เราไม่
มี
แต่แบบ
เคยเห็น
มีพวกแบบเวียดนามก็อะไรเงี้ยแต่ว่าในในฟิลิปปินส์เนี่ยมันชื่อบาลุดเป็นไข่บาลุด
เออ
มีคนอยากเข้าเฟรม
เป็น duck egg ทีนี้ดูแล้วมันก็
เราเห็นเขากินเราก็แบบอยากกินมั่ง
จริงเหรอ
โอ้ยอยากกินเหรอ
เออ มันน่าอร่อยอ่ะ
กูจะซื้อมาแกล้งมึงนี่แหละเราก็อยากจะรู้ว่าโอเคมันมันอร่อย
ว่าจะอ้วกหรืออะไร
ทำโอ้โหคนในในในคลิปนี่มันกินแบบโอ้โหหน้าตามันอร่อยมากเขากินกันแบบโอ้โหแล้วก็บุบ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 อร่อยหน้าตาอร่อยแล้วก็เลยไอ้ห่าเราต้องลองซะหน่อยเว้ยช่องแบบห่ามๆแบบเราแบบนี้ว่าแล้วลุยเลย
มา
นี่เรามีผัก มีส้มตำเอาไว้แกล้ม
อืมแล้วก็น้ำ
มีกระเทียมโทน มีนี่นี่นะครับ
น้ำจิ้มนะจ๊ะมีสองแบบ
โอเค ในครอบครัวเราเราฉีดโมเดอร์นาฉีดไฟเซอร์ฉีดอะไรกันหมดแล้วนะครับ
มา เราไปเริ่มกันดีกว่า
เราเริ่มแกะเลยดีกว่าคนละใบดีกว่าคนละใบเออคนละใบเออ
มาเอาไหน ใครจะเป็นผู้โชคดี โอ้ย นี่แล้วกัน
เอางี้นะ
อุ้ยเนื้อบนตัวแน่เลยอ่ะ
มีมันมีมันมีกติกาเว้ย
โอ้ยร้อน
แกะใบไหนกินใบนั้น
แกะใบไหนกินใบนั้น
ก็นี่ไงเราเลือกอยู่เนี่ยต้องลงตัวแน่เลย
เฮ้ยห้ามซองห้ามซอง
ร้อน
จะไปรู้อ่ะดูไม่เป็นหรอก
แกะแกะใบไหนกินใบนั้นเออโอเค
ร้อน
โอเครู้เรื่องท่านผู้ชม นะ
เออ
ใบของผมก่อน อุ๊ยมีน้ำด้วย
ทำกันอะแล้วก็กินน้ำก่อนแล้วค่อยกินเนื้อ
เฮ้ย
เฮ้ย
มีน้ำด้วยอ่ะ
แกใบไหนกินใบนั้น เฮ้ย เฮ้ยพี่ต้องดูดน้ำแบบที่เขากินกันอะลองดิลองดิ
มันกลิ่นมันไม่ค่อยโสภาอะไรวะ
เอาดูดน้ำนี่เขาบอกมันหวานหวานจริงเปล่าดูดิ เร็ว ดูดอย่างเงี้ยที่เขาทำกันน่ะ
โอ้ยน้ำลายไหล
เอางั้นเลยเหรอ
เอออุ้ยนี่ไง
หลับตา อี มีหัวด้วยอ่ะ
เฮ้ยอย่าไปมองงั้นดิงั้นกินเดี๋ยวกินไม่ลง
ถ้าไม่ใช่ทำช่องนี่กูไม่กิน ทำไมกูต้องมันอะไรขนาดนี้ อี
ค่ะเดี๋ยวนะ
นั่นไงอร่อย
น้ำมันรสชาติคุ้นๆว่ะ
อืม
มันเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่ง
น้ำต้มหมูแล้วเหรออ่ะ
มันมันเหมือนแบบ
อ่ะต่อไปมาก็รอกินแล้ว
อ
อุ้ยดูดิ
แกะดิ พีเตอร์อย่าแกะหมด
ดูดิ ปูดหมด
มาเอาครึ่งเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวจะได้ลองชิมเดี๋ยวลองดูโอ้ยของพีเตอร์ไม่เหมือนยังไม่สุกเลยอะ
อี
เฮ้ย
กูหยิบผิดหรือเปล่าเนี่ย หยิบใบผิดแล้วเนี่ย
ตาหนูแล้วนะ
อ่ะ อ่ะปุ๋ยมั่ง
รอจะอู้
อุ้ย เอาใส่ในนี้ด้วยกันนะ อุ้ย ทำไมมันดำอย่างนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวมาแนวเดียวกันแน่เลยจะเป็น เฮ้
โอ้
ย อะไรวะเนี่ยอุ้ย
เฮ้ยแม่งเหมือนแบบไข่เอเลี่ยนเลยอะ
เออเคยเห็นเหรอ
อุ้ยนี่ลอง เยะ
เฮ้ยยังไม่เข้าปากเลย
ก็แบบมันกลิ่นมันไม่โสภาเท่าไหร่
เอาใครอยากกินน่ะ
รสชาติมันเหมือนเวลาแบบเรา
ไม่มันเหมือนคาวแบบอะไรไม่สุกอะ
เวลาเรา
อะไรไม่ใช่
โขกหัวเขาสักทีหมันไส้
อุ้ยของหนูยิ่งกว่าพี่อีกอะ งานเนี้ยมีอ้วก อันนี้นะ
สั่นจะแดกกันจริงๆ
กินกันได้เฮ้ยเขากินกันได้ไงวะ
สรรหา
อ่ะพอก่อนอามิ
อ่ะ
โอ้
อ่ะต่อไปตามิ
มีเหรอ
เฮ้ยของมิมันมันน่าจะโอเคสุดแล้วอะ
เออ
เออมิมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่วะ
เออของมิยังแบบน่าจะกินได้มิ เอาชิมน้ำเลย
ว้า
หัวมันอยู่ข้างในนะเว้ย
อย่าพูด
หัวกับปากมันอะ
เอามิเอา
ไม่อยากจับแล้วอ่ะ
ผักตามมา
อ้าวหนึ่งสองสาม
เออ
มันเป็นไง
โอ้ยน้ำจิ้ม
นี่เราเป็นมนุษย์อะไรเนี่ย
อ่ะ
เฮ้
เอามาแม่ปุ๋ย
ย เดี๋ยวไม่น่าไปบีบมันเมื่อกี้เลยเมื่อกี้เหมือนแม่งเอเลี่ยนเอเลี่ยนโผล่อะดูดิ
เอาใกล้ๆกล้องใกล้ๆกล้อง
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรเหมือนปีกอะเห็นไหม
หนีเลย แหม น่ากินน่ากินดูเมื่อกี้เมื่อกี้
ก็มันก็ดูก็น่ากินน่ะ
หัวคลิปพูดว่าไง
แต่
โอ้โหเห็นเขากินแล้วน่ากิน
เนี่ย ดูดิทุกคนใครจะแหลกลง
ไม่เอา
อุ้ยมีลูกตาด้วยอ่ะ
เฮ้ย
ไหนอะ
แล้วกินเลย
กินอันนี้
ไหนลูกกระตามัน
นี่ไง
ไม่เอาปล่อยยิงฉุบเอ้ย
อะไรปล่อยชมอะไรอ่ะเอ้ยมันเป็นตัวอ่อนนะ
ไหนอะ อ้าว ได้อยู่ที่แปลว่า
อ่ะ ดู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 
เจ้าแตงกวายัดปากแล้วเหมือนไส้
ต้องบีไหมอ่ะ โอ้ย
นี่ต้องอย่างงี้มั้งเนี่ยทุกคน
มันมีปุ๊ดปุ๊ดด้วยอ่ะ
อืมเออนี่ เอานี่ดับ
พาม
โอ้ย
เฮ้ยของพีเตอร์ยังไม่เป็นตัวเหมือนหนูเลยอะ
มือสั่นดูมือสั่น มือสั่น
เฮ้ยมันดูแบบแบบ
อุ้ยมีตีน
อ้า ไหนอะ
อ่ะวะ
เฮ้ยมันเหมือนแบบตัวตัวอ่อนเบ
มือมือ
ช่วยกด
บี
มือ
ช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ทีแล้วกันนะ
อ่า
เดี๋ยวผมจะกินอันนี้เลยแล้วกัน มันคืออาหาร มันคืออาหาร
เดี๋ยวทุกคนอยาก
โอ้ย เป็นหัวเลย
นี่ปากปากนี่โชว์หน่อยได้ป่ะ
เอ้ย
เขากินได้เราก็กินได้
โห
พีเตอร์น้ำจิ้มนี้เป็นไง
อืม
อร่อย
อือ
เด็ด
อืม
เอออุ้ยของพี่ตามาเป็นตัวเลยอะ
ดูดิ
ดูดิทุกคน
เฮ้ย
อร่อย
เวลา
<laughs> นี่ต้องกัดเข้าไปเลยนะ
อ่ะกิน
ไม่นี่ไงนี่ดู
เวลา
เฮ้ยเขากินกันได้ไงวะแม่งเหมือน
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่อยากเห็นว่ะ
เออ
คือเวลาเห็นน่ะ มันจะกินไม่ค่อยลง
เออ แต่ที่จริงมาดู
แต่ถ้าไม่เห็นนะท่านผู้ชม
โล
มันก็
พี่เจะมาลองกินน้ำจิ้มอันนี้ซีฟู้ดหน่อย
มันก็ไม่ได้แย่
อยากล้างมืออ่ะเมื่อกี้มันหยดใส่ขา
นะทุกคนมา เราจะมาแซ่บ นี่ หลับตากินก่อนนะ
เฮ้ยคนปกติเขากินกันเหรอ
เขากินกันไงวะที่เห็นอะ
ขายนี่ดีกว่า
เขาบอกว่าต้องกินกับผักแพรวอ่ะ ถึงจะเด็ดอ่ะ
อืมมันจะได้ตอนเนี้ย โอ้ย
มือสั่น
กินกันได้ไงวะ
แต่ถ้าพอกินไปแล้วอ่ะท่านผู้ชม
ว้า
พอกินพอมัน
ขอแล้ว
พอมันอยู่ในปากแล้วอ่ะ
มันก็ ก็ได้อยู่เนาะ
มันก็ได้อยู่อ่ะ
อืม แอบไปอ้วกวะเนี่ย
อุ้ยไม่
อืม
แต่ก็พูดเลยนะก็ไม่ควรกินอีกแล้วอ่ะ ครั้งเดียวพอ
ต้องกินผักแก้มมาเยอะท่านผู้ชม
อืม ผักมันช่วยได้เนาะมันดับ
อืม อืม กินกับส้มตำ work ว่ะ
อืมอืมบอกแล้ว
อืม คลิปนี้แม่งเป็นคลิปที่
ตัว
รันทดที่สุด
<laughs> เออ
เข้าตัวเอง
ต้องลองเผื่อมีหลายแบบ
ลองแกะดูแล้วกันนะท่านผู้ชมนะลองลองมาแกะดูครับ
แกะแต่มันกินกันหรือเปล่า
เอากล้องซูมเข้ามาเออแกะแล้วไม่กินนะขอขอไม่กินนะครับท่านผู้ชม
<laughs>
คือคือถ้าผมบอกเลยถ้าท่านผู้ชมไปเห็นช่องไหนที่แม่งแบบกินแล้วอร่อยอร่อยอะไรแบบนี้นะผมว่าแม่งแม่งมันแกล้งอ่ะผมว่า จริงๆแล้วมัน เอาตรงๆนะช่องเราไม่เคยดราม่านะ ช่องเราอร่อยก็พูดอร่อย เอาจริงๆนะ
มันมัน
มันไม่ใช่สิ่งที่ อร่อยน่ากินเลยอ่ะ สักนิดเดียวอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
แต่ทำไมเราเห็นเขากินแม่งมันดูอร่อยวะ
เขาเขานี่ไง
เฮ้ยเขาอาจจะชอบก็ได้
เขาเมคไง เพราะไม่รู้ว่าลิ้นใครลิ้นมันอ่ะ
อุ้ย
ดูดีหยุยอยู่เลยเนี่ย
อุ้ยมันอยู่ในส้มตำ
ตรงนี้มันคงน่าจะเป็นตูดมันอะ แล้วตรงนี้ก็ ดูดิ
เฮ้ย อันนี้มันอ่อนกว่าเมื่อกี้อีกอะ เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม
เฮ้ยมันเหมือนไอ้นั่นน่ะ